ครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับได้รับคำเชิญจากบริษัท MG ประเทศไทยนะครับมาทำการทดสอบนะครับแบบเบาๆนะครับในสนามแบบง่ายๆนะครับสื่อมีไม่กี่สื่อนะครับก็มาทำการทดสอบทดลองขับนะครับเจ้า MG ใหม่ตัวนี้นะครับกระแสรุนแรงมากในเรื่องของ MG ใหม่ตัวนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือเทคโนโลยีเขาเยอะมากครับคือที่สุดของที่สุดเลยในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเราไม่ต้องใช้กุญแจอีกต่อไปนะครับใช้แอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ ทาง Apple นะครับสามารถเชื่อมต่อได้จะเป็นตัวกุญแจสามารถจะใช้แทนกุญแจได้สามารถสตาร์ทรถได้เปิดรถได้และสามารถส่งต่อให้กับ เพื่อนที่จะเอารถไปขับหรือว่าเอารถไปใช้ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดรถก่อนนะครับ นี่ครับเปิดแล้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวทำการสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถสตาร์ทได้เลยโดยใช้แอปพลิเคชันของทาง MG5 นะครับที่ ติดตั้งในโทรศัพท์มือถือของเจ้าของรถแต่ละท่านที่ซื้อ รถไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันครับคุณผู้ชมครับ
ด้านสมรรถนะขับสนุกด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร กำลังสูงสุด 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ CVT 8 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า บังคับเลี้ยวด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ปรับความเบาได้ถึง 3 ระดับ กระชับแม่นยำทุกย่านความเร็ว ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ช่วงล่างหลังแบบ Torsion Beam หยุดแบบความมั่นใจด้วยดิสเบรก 4 ล้อ และยางมีให้เลือก 2 ขนาดขึ้นอยู่กับรุ่นรถ เรื่องความปลอดภัย 1. ระบบควบคุมความเร็ว 2. ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน 3. ระบบช่วยเตือนมุมอับ 4. ระบบช่วยเตือนขณะถอย 5. ระบบช่วยเตือนการชนด้านหลัง 6. ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน 7. ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน 8. กล้องมองภาพรอบทิศทาง 3 มิติ และ 9. สัญญาณเตือนระยะถอยหลัง